สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel นะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องวิธีการจัดหิ้งพระ หิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ภายในบ้าน ที่เรียกเงินเรียกทอง สำหรับใครหรือว่าบ้านไหนที่นับถือศาสนาพุทธ เชื่อได้ว่าจะต้องมีพระพุทธรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่เคารพนับถือ ที่อัญเชิญเข้ามาในบ้าน เพื่อเป็นการเคารพบูชาแน่นอนค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าการเลือกพื้นที่สำหรับจัดวางหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็เป็นเรื่องสำคัญ เราควรหาหิ้งหรือที่จัดวางให้ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการจัดวางหิ้งพระและหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ให้ถูกต้องกันนะคะ <coughs> หนึ่ง ควรเลือกตำแหน่งในการวางหิ้งพระให้อยู่ในมุมที่สงบเป็นสัดเป็นส่วน เหนือหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และไม่ควรมีเสียงรบกวน ไม่ควรวางหิ้งพระไว้บริเวณทางด้านประตูเข้าออกของบ้าน เพราะอาจหมายถึงว่าจะทำให้คนภายในบ้านเจ็บป่วยและมีเรื่องราววุ่นวายอยู่ตลอดเวลา และหิ้งพระ หรือหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ควรอยู่เหนือห้องอื่นห้องใด ไม่ควรอยู่ทางใต้ทางทิศตะวันตก ไม่ควรวางหิ้งพระติดกับผนังห้องน้ำหรือบริเวณห้องครัว รวมไปถึงหันหิ้งพระไปตรงกับประตูห้องน้ำหรือห้องครัว เพราะอาจหมายถึงว่าจะทำให้คนในบ้านเจ็บป่วย มีการขัดแย้งกันในเรื่องการเงินการทอง หรือมีพลังงานทางด้านลบ หากจัดวางหิ้งพระบนหลังตู้ ควรวางให้สูงเหนือศีรษะ และการจัดวางหิ้งพระไม่ควรสูงเกินเอื้อม เพราะอาจหมายถึงว่าทำอะไรก็แค่เอื้อมจะไม่สำเร็จ ไม่ควรจัดวางหิ้งพระให้อยู่ปลายเตียงและหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรตั้งหิ้งพระบูชาไว้ในห้องนอน อีกทั้งไม่ควรหันหน้าหิ้งพระไปยังทิศเตียงตั้งอยู่ด้วย ไม่ควรตั้งหิ้งบูชาไว้ใต้คาน เพราะอาจทำให้มีเรื่องให้ต้องคิดมากอยู่เสมอ ไม่ควรจัดหิ้งพระไว้ในบริเวณห้องรับแขกเพราะจะมีแต่ความวุ่นวาย บุคคลผ่านไปมามากมาย มีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา บนหิ้งพระควรมีองค์หรือมีองค์เทพ สำหรับบริเวณที่มีพื้นที่จำกัดเป็นจำนวนที่ และที่สำคัญต้องหมั่นดูแลความสะอาดของหิ้งพระอยู่เสมอ และหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ต้องจัดวางเป็นสัดเป็นส่วน ให้ดูแลความสะอาดเสมอ เช่นกัน นอกจากนั้นแล้วการจัดวางหิ้งพระและหิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ถูกต้องแล้ว ควรหันไปทางด้านหน้าของพระก็มีความสำคัญเช่นกัน ซึ่งวันนี้เราจะได้นำข้อมูลมาฝากกันบ้าง วันนี้จะพูดรวมไปถึงการนำสิ่งของถวายพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ การนำสิ่งของขึ้นถวาย ไม่ควรเก็บไว้นาน เกิน สามวัน หรือธูปหมด ให้พูดคำว่า เสสังมังคลายาจามิ ข้าพเจ้าหรือลูกช้างลูกม้าขอนำโภคทรัพย์อาหารนี้ ไปเป็นยาบำรุงรักษาโรค ไปบำรุงร่างกาย เราไม่ควรเก็บไว้นานเกินสามวัน เพราะอาจจะทำให้หนี้สินล้นพ้น จนคาดไม่ถึง ทั้งนั้นทั้งนี้ วันนี้ ก็จะมาพูดเรื่อง การตั้งหิ้งพระ วางหิ้งพระ หิ้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆภายในบ้าน เพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ขอสวัสดีค่ะ